เอ๊ะ เพื่อนสินะ ฮัลโหล ดูสิพี่ ฮานะมีเพื่อนใหม่ด้วยล่ะ แสดงว่าหนูจะมีเพื่อนใหม่แล้วเหรอ แฟนอะเปล่า มันจะใช่ได้ยังไงล่ะพี่ ยังไงก็คือเพื่อน
ถ้าไม่เชื่อก็ไปพิสูจน์เองซิ
หวัดดี เพื่อนฮานะเหรอ เอ๊ะ ไม่ใช่หรอก แล้วเป็นอะไรอะ เป็นหวานเย็นน่ะ ฮะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ ฉันหวานเย็น ฉันแตม มาเป็นเพื่อนกันเถอะนะ ได้ วันนี้สนุกมากๆเลยแหละพี่ หนูมีเพื่อนใหม่ด้วย อ๋อเหรอ ฉันว่าเด็กนั่นไม่ใช่เพื่อนฮานะนะ จะไม่ใช่ได้ยังไงล่ะพี่ ชิ หนูไปเข้านอนดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกนะ